เมนูสมาชิกนะครับ ให้คลิกที่ตรงสมาชิก โดยที่เมนูสมาชิกนี้ก็จะมีเมนูย่อยลงไปอีก ก็จะมีกรอกใบสมัครสำหรับในการเพิ่มสมาชิกใหม่ แล้วก็จะมีการรวมรายชื่อสมาชิกไว้ โดยสมาชิกนี้มีทั้งแบบที่อนุมัติแล้ว แล้วก็รออนุมัติ อนุมัติแล้วนี่หมายถึงว่าทางแอดมินหรือว่าพนักงานเป็นคนกรอก ส่วนรออนุมัตินี้หมายถึงว่า สมาชิกกรอกเข้ามา แต่ว่าต้องรอทาง แอดมินหรือว่าพนักงานทำการอนุมัติก่อนนะครับ ค่อยสามารถใช้งานได้แบบสมบูรณ์ สำหรับการเพิ่มข้อมูลของสมาชิก ให้คลิกที่คำว่ากรอกใบสมัคร และในหน้านี้ก็คือให้เรากรอกข้อมูลของสมาชิกลงไปทั้งหมดเลยนะครับ โดยตรงนี้ก็คือใส่ username ที่เราจะใช้คือควรเป็นเครื่องเป็นตัว ภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นตัวเลขก็ได้ อย่างเช่น B1 เมื่อกี้ผมกรอกเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เลยขึ้นข้อความนี้มา พลิกเข้าเป็น B1 moral นะครับ สมมติว่า B1 moral เลข 9 แล้วกัน นี่แบบนี้ ส่วนช่องนี้ก็คือให้กรอกเป็นสำเนาบัตร ประจำตัว จะเป็นสำเนาบัตรประชาชน หรือว่าสำเนาบัตรข้าราชการก็ได้นะครับ ก็คือ คลิกที่ตรงนี้ choose file แล้วก็เลือกไฟล์ ไฟล์ที่เลือกควรเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นไฟล์ สำหรับหน้าบัญชีธนาคาร ก็ให้เรากดเลือกที่ตรงนี้ได้เลย ในตรงนี้ ก็คือจะเป็นการกำหนดตำแหน่งของสมาชิกว่าจะให้เป็นตำแหน่งไหน ถ้าหากเราเลือกตำแหน่งตรงนี้แล้ว เดี๋ยวระบบจะทำการเลือกสินค้า ที่สมาชิกสมัครมาให้โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมขอเป็น Moral 2 ชื่อนามสกุลของสมาชิกก็กรอกชื่อลงไปเลยนะครับ อย่างเช่น นาย เพียงอยู่ นามสกุล เสริมสิริ นะครับ อาชีพ รับราชการ อันนี้ก็คือวันเกิดนะครับ แล้วก็เลือกวันเกิดได้เลย อันนี้เป็นปีคริสตศักราช แล้วก็กดเลือกวันที่เลยนี่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น ให้กรอกว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนหรือว่าบัตรข้าราชการนะครับ ก็ควรมีเป็น 13 หลัก ตอนนี้ก็คือผมกรอก ทดสอบเฉยๆนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 หลักครบพอดี ตรงนี้ก็คือให้ใส่ ที่อยู่ ปัจจุบันของเราเผื่อไว้ในการติดต่อในอนาคตนะครับ อย่างเช่นบ้านเลขที่ 99/99 นะครับ หมู่ที่เราก็ใส่ไป สมมติว่าผมอยู่ที่หมู่ที่ 2 ก็พิมพ์หมู่ที่ 2 บ้าน หนองโนน ตำบล หนองโนน อำเภอเมือง จังหวัด ข้อมูลที่ผมกรอกนี้เป็นข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลจริงนะครับ เป็นข้อมูลที่ผม คิดสดเมื่อกี้นี้เลย แต่ตอนที่เรากรอกต้องเป็นข้อมูลจริงนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่าน สมมุติว่าผมจะหาจังหวัดมุกดาหาร ผมก็พิมพ์มอม้าเลยนะครับ ขึ้นต้นปุ๊บแล้วมันก็จะเลือกให้มีมอม้ามีมหาสารคามมุกดาหาร แล้วผมก็ใส่รหัสไปรษณีย์ลงไป นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือใส่เบอร์มือถือ 08 12345678 นี่นะครับ นี่เบอร์มือถือ เบอร์บ้านเราก็ใส่ไปนะครับ ตัวนี้คือเป็นอีเมล address อีเมล address อย่างเช่นว่า b1 moral 1 @yahoo.com ตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลของธนาคาร ข้อมูลของธนาคารที่เรากรอกควรที่จะสอดคล้องกับตรงนี้นะครับ ธนาคารผมก็เลือกเป็นธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี ก็คือนายเพียงอยู่เสริมสิรินี้ เลขที่บัญชีนะครับ ก็กรอกลงไปเลยนะครับ สาขา เมืองมุกดาหาร ประเภทบัญชีก็มีแบบออมทรัพย์หรือว่ากระแสรายวัน ผมก็เลือกเป็นออมทรัพย์ ส่วนนี้คือส่วนที่สำคัญมาก เป็นส่วนที่จะบอกว่าใครจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าโบนัส โดยตามปกติก็คือเป็น upline ของเรานั่นเองนะครับ รหัสของแนะนำตรงก็คือคนที่ ใครเป็นคนแนะนำเราขึ้นมา ส่วนรหัสผู้นำธุรกิจก็คือว่าจะให้เราไปต่อจากใครนะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่รหัสเป็นรหัส 3 แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นรหัส 6 ดีกว่า ตรงนี้ก็คือเป็น สายงานว่าเราจะให้ คนที่เรากรอกตอนนี้นี้อยู่ตำแหน่งฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา โดยการที่เราจะใส่ค่าตัวนี้ครับ บางครั้งอาจจะมีผิดพลาดก็ได้ ผมอยากแนะนำว่าถ้าหากคือเราจะมีการกรอก ข้อมูลสมาชิก ให้มาคลิกที่ผัง เครือข่ายแล้วก็ผู้นำธุรกิจ ตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราทำการคลิกเลือกที่ตรงนี้เอานะครับ นี่ครับ ว่าเราจะเอาไว้ที่ฝั่งตำแหน่งไหน แบบนี้คือจะง่ายกว่า สมมติว่าผมเอาที่ฝั่งด้านขวาของรหัส 6 นี่ครับ นี่ คือตัวนี้คือมันก็จะบอกให้ กำหนดให้โดยอัตโนมัติเลยว่าอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นฝั่งขวา 6 แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือ นาง สมใจ เสริมสิริ เกี่ยวข้องเป็น ภรรยา นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนหมายเหตุคือเราจะใส่ข้อมูลอะไรไปก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการอ่านรายละเอียดพวกนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นี่นะครับ ติ๊กถูก พอเรากรอกแล้วเราก็กลับมาเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลใส่ถูกต้องแล้วหรือยัง ถ้าหากเรากดคำว่าบันทึกปุ๊บ เราจะไม่สามารถเข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้อีกเลยนะครับ ตรงนี้คือเป็นส่วนที่สำคัญมากตำแหน่งสมาชิก นะครับ คือเราต้องตรวจทานให้ดีๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านกรอกไป ตรงนี้ก็คือจะมีการเก็บประวัติไว้ว่าใครเป็นผู้กรอกข้อมูลมานะครับ พอผมเช็คข้อมูลทุกอย่างว่าผมกรอกเสร็จแล้ว นี่นะครับ ตำแหน่งผมอยู่ที่ข้างล่างผู้นำธุรกิจหมายเลข6ทางด้านขวา พอกดบันทึกปุ๊บ ระบบก็จะถามอีกครั้งหนึ่ง ว่า ท่านมั่นใจไหมที่จะ กรอกข้อมูลนี้ ถ้าท่านมั่นใจท่านก็กดปุ่มโอเค แล้วก็รอจนกว่า ระบบจะแจ้งว่าบันทึก ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกดเลยนะครับ พอกดปุ๊บนี่ครับ ก็คือมาขึ้นอยู่2หน้านี้ พอขึ้นเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะขึ้นมาที่ หน้านี้นะครับ โดยหน้านี้ก็จะบอกว่า ก็คือเป็นผังของเรา ก็จะบอกว่ามีใครเป็น อัพก็มีใครเป็นผู้นำธุรกิจของเรา ส่วนรหัส upline นี้เดี๋ยวระบบจะคำนวณให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าหากเราคือต้องการดู คนที่อยู่สูงขึ้นไปอีก ก็ให้กดที่ลูกศรนี้นะครับ ส่วน ของต่อมาก็คือเป็นส่วนของการ อนุมัติ ตัวนี้ก็คือเป็นรายชื่อสมาชิกที่อนุมัติแล้ว นี่ครับ ก็คือจะมีเมื่อกี้นี้ที่ผมได้สมัครเข้ามาเห็นไหมครับ username 9 นะครับ ทีนี้คือชื่อนามสกุล ถ้าหากเราต้องการที่จะแก้ไขก็คือกดที่ลูกศรนี้แก้ไข ตรงนี้จะแก้ไขได้เกือบทุกช่องเลย ยกเว้นช่องตำแหน่งสมาชิก ผมจะไม่ให้แก้ไขอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็เลยจะซีเรียสว่าถ้าหากมีการกรอกเข้าไปเสร็จแล้ว ห้ามมีการ ถ้า ก่อนที่ท่านจะกรอกข้อมูลต้องมั่นใจว่าข้อมูลตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนข้อมูลที่ว่ารออนุมัติ เดี๋ยวผมกลับมาที่อนุมัติแล้วก่อนนะครับ ก็คือนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 8 คน ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นผังเครือข่าย ถ้าหากเราคลิกที่ตรงนี้ปุ๊บ คือก็จะเห็นผังเครือข่ายของเราแล้วก็คนที่อยู่ข้างล่างเรานะครับ ว่ามีใครบ้าง ถ้าผมดูรหัสอื่นรหัส 2 ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ รหัส 2 จะมีผังเครือข่ายของเขา รหัส 6 เห็นไหมครับ รหัส 8 ที่ผมสมัครไปเมื่อกี้นี้ จะอยู่ทางด้านขวาของรหัส 6 นะครับ โดยส่วนของสมาชิกกับผังเครือข่าย 2 อันนี้คือผมขอพูดไปพร้อมกันเลย เพราะว่ามันสอดคล้องกันทั้ง 2 อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นผังผู้นำธุรกิจกับผัง เครือข่ายผู้บริโภค ผู้บริโภคนี้คือเดี๋ยวระบบจะคำนวณให้โดยอัตโนมัติว่าจะให้ใครต่อใครนะครับ พอท่านทำการ กรอกข้อมูลสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการเพิ่มตัวของ รายการสินค้าให้โดยอัตโนมัตินะครับ นี่ เมื่อกี้เป็นรหัส 8 ใช่ไหมครับ นี่ครับ จะมีการเพิ่มให้โดยอัตโนมัติ และ ตรงนี้ถ้าเราต้องการดูว่ารหัส 8 นี้สั่งซื้อสินค้าอะไรบ้างให้เราคลิกที่แก้ไขนี้นะครับ ก็จะแสดงว่ามี สินค้าอะไรบ้าง โดยตัวสินค้านี้คือก็จะสอดคล้องกับตำแหน่งที่ท่านได้เลือกไป นะครับ สำหรับในส่วนของสมาชิก แล้วก็ผังเครือข่าย เดี๋ยวผมขอเสริมผังเครือข่ายอีกนิดนึงนะครับ ผังเครือข่าย ถ้าหากเราเข้ามาแล้วเราต้องการค้นหารหัสสมาชิก รหัสผู้แนะนำธุรกิจคนไหน ให้เราพิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลยครับ แล้วก็กดค้นหา นี่ครับ ก็ขึ้นตรงนี้ให้ ส่วนตรงนี้คือ จะขึ้นไปที่ upline ว่าใครเป็น upline ของเรานะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็คือจะขึ้นไปอยู่ที่ด้านบนสุดเลยก็คือรหัส 1 นี่ครับ สำหรับในส่วนของสมาชิกแล้วก็ผังเครือข่ายมีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ